สุดยอดแฮง
หมูนี่มันมันบ่มันสิห้าหกปีแล้วเพราะมันน่ะผมเห็นตรงนี้
ครับ หลายปีแล้วครับประมาณว่านี่คือเกือบสิบปีแล้ว
ปีต่อปีที่ปีไปแล้ววะ
โอ้
ซื้อทีแล้วก็แต่สามหมื่นเองแพงนี่
มีโฉนดอยู่ครับท่าน
สปกครับ
ที่สามหมื่นซุมื้อนี้บ่ได้แล้วเนาะ
บอกไปนี่ก็จะขายห้าแสน
ไร่เดียวนะ
นี่ตัวแปลงเดียวเนี่ย
แปลงเดียวประมาณจักไร่
สามงาน
สามงานห้าแสน
ครับ
คือแพงแท้ครับ
เนี่ยว่าแพงมันเอาไหวกับสันผมซื้อได้กัน
อันนี้ของ
ของเจ้าหนึ่งตั้งหาก
สามงานเอง
สามงานเนี่ยประมาณสามงานเท่ากันกับแปลงนี่แหละ
อืมห้าแสนเนาะ
มันเพราะว่าแบ่งกันเนาะ
แต่ว่าอยากได้อยู่เนาะ
โอ้ยอยากได้ตัวอยากได้ใช้กันเพราะมัน
พอได้เป็นพื้นเดียวกัน
เออพื้นเดียวกันเนาะเขาเนาะสิออกสะดวกสบาย
โอ้ผม ที่สปกคือแพงเนาะครับเนาะ
แพงแพงหัวนะครับ
ซุมื้อนี้เขาหาเขาหาซื้อที่ซื้อทางครับ
ที่มันมันบ่เบิด สื่อที่ถ้าเป็นเงินแล้วมันหมด
รวมถึงเรือนนะบ่
นี่แหละแค่รับนี่
อ๋อเฉพาะหม้องนี้เองทางหน้าบ่แม่น
มันหนาวแม่นเขาบ่ขาย เขาขายถึงแค่รับ
เพราะว่าเป็นที่มีทางเข้าบ่บ่มีเด้
บ่มีที่ตาบอด
โอ้ที่ตาบอดคือแพงแท้
คันคันผมบ่ให้เขาเขาก็ได้
โอ้อันนี้บ่มีทางเข้าเด้นี่
บ่เอาคันเว้นแต่สิขายให้เขาตั้ง ขายก็ต้องแบ่งทางให้เขาหมู่
ที่ของไผล่ะครับคือ
เขาไม่ให้พัก บ้าน
นี่ได้สามงานก็ส่ำนี้เองนิดหน่อยนี่
ตอนนั้นเดี๋ยวไปหาคุกเข้านะ
บ่ได้หลายซ้ำบ่บ่หลายเลยครับแต่ว่ามันกว้างเป็นสี่เหลี่ยม
สาทั้งนั้น
โอ้
อันนั่นป้าเราใหญ่น่ะก็สามงานเนี่ยผมซื้อไรละแปดหมื่นเนี่ย